อย่างฮาหลุดขำจนได้ เปิดคลิปซ้อมแห่ขันหมากของเวียร์ ศุกลวัฒน์กับนัท อติรุจก่อนถึงวันแต่ง เตรียมตัวทำหน้าที่เป็นเจ้าบ่าวอย่างเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับพระเอกสุดฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะได้ฤกษ์ดีจูงมือภรรยาวิกกี้เข้าพิธีวิวาห์อย่างเป็นทางการและล่าสุดค่ะนักแสดงหนุ่มนัท อติรุจรุ่นน้องคนสนิทของหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพนิ่งรวมถึงคลิปลงใน IG Story ซึ่งเขียนข้อความระบุว่าฝ่ายชายเริ่มเดินขบวนขันหมากโดยมีเถ้าแก่หรือผู้ใหญ่เป็นผู้เดินนำขบวนคุณนัทเป็นคนแห่ซ้อมแป๊บไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกิบ
เขาใส่กันทุกคนแต่กูเนี่ยไม่มี โอ้ย
พี่เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยว
พอแล้ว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 
พรุ่งนี้เนี่ยจะให้ผมโหดผมขอซ้อมโหดได้ป่ะ
โหหน่อยโหหน่อย เอาเร็ว
โอ้
กูว่าแย่แหละ กูว่ารอไว้พรุ่งนี้ทีเดียวนะ โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคพรุ่งนี้ทีเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย